สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนทำสายรัดข้อมือ POP-IT จากกระดาษนี้เห็นไหมคะ สามารถกดเอาไว้กดเล่นเพลินๆได้นะคะ แล้วก็ยังสวยอีกด้วยนะคะ ทำจากกระดาษทำเองง่ายๆเลยนี่เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาหนึ่งแผ่นนะคะ วันนี้น้องหมูใช้เป็นขนาดหกคูณหกนะคะ ด้านคูณด้านหกคูณหกนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับสามเหลี่ยมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับสามเหลี่ยมไขว้สลับกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพลิกกลับมาทางด้านหลังค่ะ แล้วให้เราพับครึ่งค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดออก แล้วเราพับครึ่งไขว้สลับกันค่ะ เห็นไหมคะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ สามเหลี่ยมไขว้สลับกัน ครึ่งไขว้สลับกันนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาวางในแนวนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรารวบสามเหลี่ยมเข้าในลักษณะนี้ค่ะ รวบกระดาษเข้านะคะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ให้เรานำด้านที่เปิดได้นะคะ อยู่ด้านบนนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับสามเหลี่ยมด้านนอกนะคะ เข้าชนขีดตรงกลางค่ะ พับในลักษณะนี้เลยนะคะ พับแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราจะพับมุมสามเหลี่ยมเข้าทั้งสองข้างในลักษณะนี้นะคะ พับลงมาชนกัน มันจะได้ในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเปิดกระดาษตัวที่เราพับไปเมื่อสักครู่นะคะ เปิดกระดาษขึ้น จากนั้นมันจะมีช่องอยู่นะคะ ให้เราเปิดกระดาษออกในลักษณะนี้ค่ะ เปิดกระดาษออกนะคะ มันจะเป็นป่องๆในลักษณะนี้นะคะ มันจะมีรูอยู่ จากนั้นนะคะ ให้เราใช้นิ้วโป้งนะคะ หรือว่านิ้วชี้ก็ได้นะคะ กดที่ตรงมุมนี้นะคะ มุมปลายกระดาษนะคะ แล้วเราก็พับกระดาษลงไปในลักษณะนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ให้ตรงกลางนี้นะคะ ยังตรงกันกับเส้นบนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลักษณะนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมแล้วเราก็ได้เส้นตรงตรงกันกับที่เราลอยพับไปเมื่อสักครู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ทั้งสองฝั่งก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำแบบเดียวกันนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราทำแบบนี้ได้ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพับส่วนที่เกินตรงนี้นะคะ พับเก็บกลับไปทางด้านหลังค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะคะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ พับส่วนที่เกินตรงนี้ออกนะคะ พับกลับเก็บไปทางด้านหลังค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เมื่อเราพับเก็บไปทางด้านหลังเรียบร้อยนะคะ มันก็จะอยู่รูปทรงสามเหลี่ยมในลักษณะนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราจับที่ปลายกระดาษนะคะ ตรงนี้จะเปิดได้นะคะ แล้วเราพับลงมาด้านล่างค่ะ พับลงมาด้านล่างนะคะ ตรงมุมตรงนี้นะคะ ยังอยู่กับตรงเส้นกลางเหมือนเดิมนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน โอเคค่ะ จากนั้นให้เรารีดได้เลยค่ะ ตรงนี้ พอเราได้ในลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดทางด้านขวานะคะ พลิกมาทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ให้เราพับลงเหมือนเมื่อสักครู่เลยค่ะ นะคะ พอเราได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับไปนะคะ พลิกไปทางด้านซ้าย แล้วเราก็พับกระดาษมุมสามเหลี่ยมด้านบนลงนะคะ พอมาหน้าสุดท้ายนะคะ เราก็พับลงเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราค่อยๆบีบเข้าหากันในลักษณะนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้เราคลี่กระดาษออกค่ะ คลี่ไอตัวแหลมๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราพับไปเอาออกมา จากนั้นนะคะ ค่อยๆใช้นิ้วนะคะ เข้าแหย่เข้าไปในรูนะคะ แล้วเราก็ดันมันออกมาค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ตรงนี้ เพราะว่ารูมันเล็กมากเผื่อมันจะขาดนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตัว POP-IT ของเราก็จะกดได้ในลักษณะนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกมาทางด้านหลังนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพับมุมสามเหลี่ยมด้านบนนะคะ พับลงมาชนขีดด้านล่างค่ะ ทำแบบเดียวกันนี้นะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะ โอเคค่ะ ตัวกด POP-IT ของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นหนึ่งตัวแล้วนะคะ ถ้าใครอยากทำหลายๆตัวหลายๆสีนะคะ ก็ได้เลยนะคะ น้องหมูจะทำสามสีสามตัวนะคะ ตัวนี้ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะใส่ได้สามตัว หรือว่าใครน้องๆอยากทำแค่ตัวเดียวก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำเป็นสายรัดข้อมือกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเตรียมกระดาษความยาวนะคะ ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ความกว้าง สี่เซนติเมตร ความยาว ยี่สิบเซนติเมตร ความกว้าง สี่เซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้เราพับครึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเปิดออก แล้วเราพับครึ่งของครึ่งค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับมุมสามเหลี่ยมเล็กน้อยค่ะ ด้านบนนะคะ พับลงมาเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ พับลงมาแล้วเราก็บีบให้มันเล็กๆนะคะ ตรงนี้ เวลาเราจะใช้นะคะ เราก็พลิกกลับมาทางด้านหลังนะคะ แล้วเราก็เสียบไปในลักษณะนี้ค่ะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะแน่นกันพอดีเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงที่เราพับมุมสามเหลี่ยมไว้เมื่อสักครู่นี่เห็นไหมคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำตัว POP-IT ของเรานะคะ มาวางที่สายรัดข้อมือของเราในลักษณะนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวด้านที่เราพับนะคะ ให้เราอยู่ด้านบนนะคะ ไอตัวแหลมๆเราจะพับเก็บไปทางด้านหลังนะคะ นี่ในลักษณะนี้เลย พับเก็บไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เราจะใช้กาวนะคะทา เราจะใช้เป็นกาวนะคะ จะเป็นกาวแท่งกาวลาเท็กซ์อะไรได้หมดเลยนะคะ ทาลงไปที่ตัวที่จะยึดติดกับสายรัดข้อมือได้เลยนะคะ ทาไปทั้งสี่ด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำมาติดกับตัวสายรัดข้อมือของเราได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ทุกคน ด้านหลังมันก็จะพับมาชนกันในลักษณะนี้นะคะ นี่ ให้เราติดให้ครบเลยนะคะ ทั้งสามสีเลย นี่ หรือว่าใครน้องๆทำเป็นตัวเดียวหรือว่าสองตัวก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ ของน้องหมูมีสามตัว น้องหมูก็จะติดสามตัวเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เมื่อเราติดกาวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ มันก็จะแน่นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ให้ข้อมือให้เรานะคะ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยๆเลย ถ้าใครใส่เองไม่ได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆช่วยใส่นะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับสายรัดข้อมือ POP-IT จากกระดาษนี่นะคะ เอาไว้กดเพลินๆเลยนะคะ ถ้าใครทำหลายสีมันก็จะสวยๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีสีก็เป็นสีขาวปกติก็ได้นะคะ ตรงสายรัดข้อมือนะคะ ถ้าเราใส่เองไม่ได้เราก็ให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยใส่ก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมทำเองง่ายๆเลยนะคะ จากกระดาษ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ